ฮาลาลโดยฮิมายะฮ์
وارتضيناها شعار للحياة.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ กลับเข้ามาเข้าสู่เบรกที่สองนะครับ ก็มาพูดคุยกันอีกสั้นๆนะครับ ในส่วนของข่าวที่เดนมาร์กนะครับ
ครับ
โดยสรุปก็คือหลังจากที่ทาง มุสลิมนะครับที่รับทราบเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของนักวิชาการเนี่ยได้ออกมานะครับยืนยันว่าจะต่อต้านในเรื่องนี้ คือการต่อต้านโดยการที่ไม่นำเข้าเนื้อสัตว์จากเดนมาร์กเนี่ยมาที่ประเทศมุสลิมนะครับ
ครับ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับคืออย่างนี้ครับโครงสร้างเศรษฐกิจของทางเดนมาร์กเนี่ยนะครับ พึ่งพาในส่วนของการส่งออกด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
สินค้าที่เขาใช้ในการส่งออกเนี่ยก็คือในส่วนของเนื้อสัตว์เป็นหลักนะครับ
เหมือนไทยส่งออกข้าวเป็นหลัก
ใช่นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของตลาดใหญ่ของเขาเองเนี่ยก็เป็นตลาดในประเทศมุสลิมด้วยนะครับคือซาอุดิอาระเบียนะครับในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับก็มีการเรียกร้องให้มุสลิมเรียกร้องให้ทางซาอุดิอาระเบีย
อืม
แล้วก็ประเทศในกลุ่มอาหรับเนี่ยกลุ่มอ่าวอาหรับเนี่ย
ครับ
นำเข้าเนื้อสัตว์จากประเทศมุสลิมแทน เช่นปากีสถาน มาเลเซีย หรือว่าตุรกีแทนเนี่ยก็ทำให้ประเทศเดนมาร์กเนี่ยต้องมาทบทวนใหม่แล้วว่าการออกวิธีการแบบนี้เนี่ยระเบียบแบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรไหมต่อในเรื่องของการส่งออกอาหารของตัวเอง นะครับ ก็เราสรุปก็คือทำให้เดนมาร์กเนี่ยต้องกลับมาทบทวนใหม่นะครับ เบื้องต้นเราสรุปนะครับก็คือประชากรเดนมาร์กเนี่ย ห้าจุดห้า ล้านคนนะครับเก้าสิบ
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นชาวคริสต์ลูเทอรันนะครับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นประชากรมุสลิม นะครับคิดตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ สองแสน คนที่อยู่ในเดนมาร์กนะครับที่เป็น เป็นมุสลิม
ครับ
นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทำให้เราได้รู้อะไรบ้างครับบทเรียนเรื่องนี้ครับ
ก็เรื่องของมุมหนึ่งก็เรื่องของการแสดงจุดยืนของของประเทศมุสลิมอะครับในเรื่องของ อ่า การไม่เห็นด้วยแล้วก็การหันไปใช้ทางเลือกอื่นสินค้าจากประเทศอื่นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีมีกรณีหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นกับประเทศอิสราเอลเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็คือมันมี มีแคมเปญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการรณรงค์ให้บอยคอตสินค้ายิว นี่ก็คือหมายถึงว่าโดยทั่วไปเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของอ่าอ่าอิสราเอลที่ทำกับอ่าประชาชนชาวปาเลสไตน์เนี่ย
ครับ
ก็ ให้ไม่ซื้อสินค้า ปรากฏว่าเกิดผลก็คือ ประเทศอิสราเอลเนี่ยเรียกประชุมเพื่อที่จะหาทางยับยั้งมาตรการบอยคอตสินค้าอิสราเอลอันนี้นะครับเพราะว่าเดือดร้อนตัวเองไม่สามารถที่จะ ขายสินค้าได้อันนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
เอ่อไป ไปยับยั้งการ อิสระในการเชื่อตามหลักศาสนา
ครับ
นะครับ แล้วก็เกิดผลสะท้อนมาว่าผู้ลูกค้าซึ่งเป็นมุสลิมเนี่ย ก็ไม่พอใจก็ไปซื้อประเทศอื่น
ครับ
นะครับ
คือคือจะเห็นได้ว่าเสริมนิดนึงนะครับคือตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของตลาดอาหารเนี่ยนะครับจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของฮาลาลเป็นหลัก
ครับ
ทุกคนเนี่ยนะครับประเทศที่ส่งออกอาหารเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยนะครับให้ได้มาตรฐานของเรื่องของฮาลาล
ครับ ครับ
ก็มีเดนมาร์กเลยนะครับที่แหวกแนวมาหน่อยก็คือบอกฉันจะไม่ทำแบบนี้ฉันจะทำแบบ ดูแลเรื่องของสวัสดิภาพของสัตว์เป็นหลัก ก็ทำให้นะครับ
ครับ
ลูกค้าที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่ต้องการ แล้วก็ลูกค้ามุสลิมเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ด้วย
ซึ่งก็มีการเสนอจากอ่า บล็อกเกอร์บล็อกเกอร์บางท่านนะครับให้ไปซื้อสินค้าจากประเทศมุสลิมแทน
ครับ ครับ
นำเข้าจากปากีสถานจากประเทศอื่นๆนะครับ
ครับ
ซึ่งตามหลักศาสนาเนี่ยสอดคล้องกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของบทเรียนที่เป็นการแสดงพลังถ้าเกิดว่าผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรเลยเนี่ยเดนมาร์กก็อาจจะไม่มีความสะดุดหรือก็อาจจะออกมาตรการเหล่านี้ซึ่งแน่นอนเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยจะเป็นพี่น้องมุสลิมในประเทศ
ครับ ครับ
ที่จะต้องต้องเชือดโดยผ่านการทำให้สลบซึ่งมีความเสี่ยงว่ามันจะตายไม่ตายเพราะว่าการทำให้สลบก็สามารถที่จะสัตว์ที่จะผ่านการทำให้สลบสามารถที่จะทำให้เป็นสามารถที่จะเป็นสัตว์ที่ฮาลาลได้แต่มันมีเงื่อนไขต่างๆ
ครับ ครับ
เช่นว่าทำให้สลบต้องมีค่าไฟต่างๆเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของความเคลื่อนไหวในในแวดวงฮาลาลนะครับในเดนมาร์กครับ
ครับ ไปเบรกช่วงที่สามนะครับ เป็นการสัมภาษณ์สดผู้ประกอบการนะครับเจ้าที่โอนสายเข้ามาได้เลยครับ
ครับ ครับก็เป็นผู้ประกอบการท่านหนึ่งนะครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับผม แนะนำตัวเองนิดนึงครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายอบิดีนกำมะหยี่ทำธุรกิจอยู่อ่อนนุชเจ็ดสิบครับทับหนึ่งครับขายขนมปังสังขยาครับ
ครับผม อ่า ขนมปังที่ขายเนี่ยนอกจากสังขยาแล้วเนี่ยมีขนมปังอะไรบ้างครับ
ผมขายอยู่มีทั้งหมดมีสี่รสนะพี่อ่าบางมีสังขยาใบเตยสังขยาไข่เนยเกลือน้ำตาลและก็น้ำพริกเผาไก่หยอง
ครับผม แล้วก็จุดเด่นของสินค้านี่ เอ่อ ยังไงบ้างครับ จุดเด่นของสินค้าที่ขายอยู่ครับ
ผมก็สายว่าอาขาขายได้นิดหน่อยราคาย่อมเยาวคือชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบครับราคาถูกคือสามารถเก็บไว้ตอนเช้าได้โดยที่เราไม่ต้องใส่สารกันบูดครับเพราะว่าผมใส่เกลือแทนสารกันบูด
อืม
ครับผม
ก็คือใช้เกลือแทนสารกันบูดนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ผมคือไม่ได้คือไม่ได้ใส่สีน้ำยาแต่งกลิ่นครับคือใช้ใบเตยแท้ๆครับ
อ๋อก็คือเน้นเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับ
ครับผม
ธรรมชาติครับ
ครับ
ครับผม อ่า ครับผม เล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่าวิธีการทำสินค้าเนี่ยนะครับ เอ่อ ที่ ที่ทางบาง อาร์ บี ดี เนี่ยนะครับ ขายเนี่ยทำยังไง
ครับครับ
ในหลักการนะครับ ว่าทำยังไงครับผมตัวขนมปังสังขยาพวกนี้ครับ
ก็ผมจะเน้นเอาของอิสลามครับพอดีผมมีญาติทำโรงงานขนมปังอยู่ที่อ่อนนุชเจ็ดสิบเอ่ออ่อนนุชหกสิบหกครับเคยเป็นอิสลามครับ
ครับผม แล้วก็ เอ่อ กว่าจะมาเป็นขนมปังสังขยาเนี่ยมันมายังไงครับ
อ๋อต้องฮาลาลนะนะ
อ่า ไม่ใช่ครับ กว่าที่จะมาเป็นขนมปังให้เรารับประทานเนี่ย เป็นขนมปังที่เราเห็นเจ้าที่อาจจะขึ้นภาพตัวอย่างอาหารที่ให้ดูนะครับ ว่าตัวอย่างอาหารที่บางเขาขายเป็นยังไงนะครับ เอ่อ วิธี
ผมผมสั่งทำพิเศษนะครับ
ครับผม มัน
คือ
ครับผม
คือขนมปังของผมนี่คือไม่ใช่ขนมปังไอติมแล้วก็มามาตักเอาครับแต่ว่าผมสั่งทำเป็นก้อนเลยที่ว่า คือให้บางเขาทำมาจนกว่าจะถูกใจผมอะครับ
ครับผม
อ๋อครับ
แล้วสังขยามายังไงครับ
สังขยาผมอะครับ
ครับใช่ครับ
หมายถึงไงแบบ
เอ่อสังขยาเนี่ยเอ่อผลิตผลิตมายังไงถึงจะมาเป็นสังขยาแล้วก็ตักใส่ขนมปังเพื่อจะนำไปอบอะครับ
อ๋อก็คือร้านใช่ไหม
ใช่ครับอยากให้เล่าวิธีการทำของมันคร่าวๆครับพี่น้องจะได้เห็นภาพ
อ๋อครับครับ ก็คืออย่างไข่นะครับผมก็จะเอามาแช่น้ำก่อนแล้วเสร็จแล้วผมก็จะเอาสกอตไบรท์ถูแล้วก็จะล้างน้ำเดินแล้วก็ส่วนใบเตยเนี่ย ผมก็ เอามามาล้างใส่กะละมังแล้วก็ล้างแล้วก็เปิดน้ำเดินน้ำเดินไหลผ่านแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าเอาล้างให้แห้งดีผมก็จะใส่ ตู้เย็นไว้ทีเดียวเลยครับ
ครับ
อ๋อก็คือเน้นเน้นความสะอาดครับอ่าโอเคครับ
ก็มั่นใจว่าฮาลาลนะครับ
ก็คือในเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็
ครับ
สินค้าเนี่ยก็ซื้อจากร้านที่เป็นร้านมุสลิมด้วย นะครับก็คือเน้นเน้นเรื่องเรียนเรื่องของฮาลาลด้วยแล้วก็ในเรื่องของของของความสะอาดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ คราวนี้นะครับทราบมาว่า ของบางอาบิดีนเนี่ยนะครับ
ใช่
นอกจากการ เราเองเนี่ยนะครับเป็นพ่อค้าที่ขายอาหารให้ท่านอื่นแล้วเนี่ยนะครับทราบว่าได้มีการ มีกิจการและมีส่วนช่วยสังคมมุสลิมด้วย อยากให้ช่วยเล่านิดนึงครับว่าของบางที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นผมมาถึงร้านผมว่าให้สลามเสร็จแล้วผมก็จะหยิบ ตังมายี่สิบบาทแล้วผมก็จะหยอดไว้ ปีหนึ่งผมก็จะได้ประมาณเกือบหกพันนะครับแล้วผมก็ ปีหนึ่งก็เวลาจัดงานสุเหร่าทีหรือว่าที่อื่นมีความต้องการนะผมก็จะไปบริจาคไปบริจาคครับอย่างเช่นปีนี้ก็ไป ส่วนหนึ่งก็ไปทำไปทำเกี่ยวกับเครื่องในต้มวัวก็ได้เงินมาเป็นหมื่นนะครับจากหกพันนะครับ
อ๋อไปไปทำเพื่อที่จะไปออกงานอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อครับก็คือหมายถึงว่าบางก็บริจาคเรื่อยๆทุกๆวันในในอ่า
ทุกวันทุกวันทำทำนี้มานานแล้วครับก็อยากให้
อ๋อครับ
เป็นตัวอย่างด้วยครับเพราะจำเป็นจะต้องออกครับ
อืมครับ
ครับผม แล้วก็พอเราทำแล้วในใจเรารู้สึกยังไงบ้างครับทำเรื่องเหล่านี้ครับ
โอ้สบายใจนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยมานานแล้วครับ
อืมครับ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็บางเอ่อ บพอพอจะเอ่อมีเทคนิคยังไงบ้างไหมครับที่พอจะแนะนำได้ว่าทำไมเอ่อถึงจะมีลูกค้าประจำติดที่ร้านบาง มาทุกวันมาบ่อยๆเนี่ยครับเรื่องของอะไรอ่าเมื่อกี้เรื่องของความสะอาดเรื่องของความพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบแล้วนะครับมีอะไรอีกไหมครับที่ที่บางใช้เป็นเทคนิคในการขายในการ
ผมก็ ผมจะแต่งร้านให้สะอาดนะครับแล้วทุกอย่างก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสแตนเลส แล้วก็เนื้อตัวเราก็ต้องสะอาดร้านก็ต้องสะอาดต้องเช็ดทุกวันแล้วก็หน้าร้านผมก็จะเขียนว่าฮับซอ สังขยาสูตรโบราณกว่าแปดสิบปีแล้วก็ส่วนตู้ผมก็จะเขียนว่าขนมปังอบไอน้ำไส้ทะลัก มีสีรสอะไรเงี้ยคือทำให้จุดเด่นอ่ะแล้วก็
อืม
ให้ลูกค้าเขารู้ว่าเราขายอะไร แล้วเขาก็จะมาหาเองส่วนเขาจะกินหนึ่งอันเราก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าผมขายคือ
อืม
สามชิ้นยี่สิบ คือไม่ได้ยี่สิบเอ็ดบาทคือลดให้หนึ่งบาทก็มีตังค์เจ็ดบาทก็กินได้ แล้วก็คืออย่างว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ ก็มีเงินยี่สิบบาทสามารถที่จะซื้ออะไรได้มากที่สุดเนี่ยผมก็แนะนำตรงนี้ครับเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่ได้ส่วนบางที่ทำขนมปังเขาก็ไม่ได้เป็นขนมปังผมก็พออยู่ได้ครับขายอัตจำนวนมาก
อืมครับก็เรื่องของความสะอาดของร้านนะครับที่ที่ความนอกจากเมื่อกี้ความสะอาดของส่วนผสมแล้ว มีเรื่องของความสะอาดของร้านนะครับความสะอาดของการแต่งกายนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ความเป็นมุสลิมนะครับที่จะที่จะดึงดูดให้ให้พี่น้องมุสลิมแล้วก็คนทั่วไปมารับประทานนะครับนอกจากนี้ยังมีราคาย่อมเยาด้วยนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
รสชาติรสชาตินี่เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
รสชาติผมจะทำไม่หวานมากครับเพราะว่าขนมปังหวานอยู่แล้ว รสชาติกลมกล่อมอะครับคือคนกินเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นใบเตยเป็นใบเตยแท้หรือว่าเป็นใบเตยเทียมแต่ส่วนสังขยาไข่นี่ก็ น่าจะกินแค่ที่ผมที่เดียวครับเพราะว่ามันเป็นสูตรสูตรสูตรลับ
อ๋อก็คือมีมีความ
อ๋อครับ
ผมมีผมมีผมมีสังขยาสองไส้สังขยาใบเตยกับสังขยาไข่
เฉพาะตัวของ ครับ อ๋อก็คือเป็นสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเองเป็นจุดเด่นของเราเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
ครับ
บางบางขายมากี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วนะครับก็ สำหรับปู่ย่าตายายนะครับก็เลยตั้งก็ไม่รู้จะตั้งชื่อร้านว่าไงก็เลย ก็ขึ้นมาเอออัพซอสังขยาแท้สุดโบราณกว่าแปดสิบปีก็นึกถึงคนเก่าๆที่เขาที่เขาคิด คิดสูตรมาแล้วเราก็มาเติมแต่งอีกนิดนึง
อืม
เพื่อให้เอ่อเอ่อ ผสมผสานความอร่อย พัฒนาด้วยขนมปังด้วยอะไรด้วยครับ
ครับผม ก็นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับในฐานะที่บางเนี่ยเป็นเป็นเป็นพ่อค้าประกอบธุรกิจนะครับรายย่อยนะครับใช้คำว่ารายย่อยนะครับซึ่งก็เป็นส่วน
ครับ
ใช่ครับ
ที่สำคัญส่วนหนึ่งของสังคมเป็นอย่างมากนะครับเอ่ออยากจะให้เอ่อบางช่วยฝากอะไรถึงพ่อค้ามุสลิม
ครับ
ในในกิจการที่ขนาดใกล้เคียงกันหรือว่ากิจการที่อาจจะใหญ่กว่าด้วยว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่หรือว่า ถ้าถึงขั้นเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับอยากฝากอะไรถึงเขาเหล่านั้นครับ
ก็ผมอยากให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของเหมือนกันน่ะคือมาเน้นเรื่องฮาลาลก่อน
อืมครับ
แล้วก็ความสะอาดแล้วก็พูดถึงความอร่อยถ้าตรงเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่า เราทำฮาลาลสะอาดอร่อยคนก็จะมาหาเราเองนะครับเราอย่าไปคิดว่าเราขายของเหมือนกัน
อ๋อก็คือถ้าของมันดีจริงๆคุณภาพดีจริงๆเดี๋ยวคนก็มาอีก
ครับถึงถึงถึงอีกร้านหนึ่งก็สะอาดอีกร้านหนึ่งก็สะอาดทุกคนก็ต้องไปหาที่ร้านที่สะอาดแต่ถ้าต่างคนต่างสะอาดต่างคนต่างหาร้าน เราก็จะเป็นจุดเด่นที่คนเข้ามากินกันเยอะแยะจะเป็นแหล่งนะครับเพราะส่วนมากคนก็จะถามว่า ฮาลาลไหมสะอาดไหม
อืม
คือเราจะรู้ตัวของเราเองอ่ะเพราะว่ารัศมีจะออกมาจากตัวของเราเองอะครับบาง
ก็คือคนเขามาหน้าร้านเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่ามันสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับ
ใช่ครับเขาสัมผัสได้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม แล้วก็เรื่องอื่นๆที่อยากฝากถึงถึงพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าทางผู้บริโภคอื่นมีอีกอื่นอีกไหมครับ
คนดูทางคนดูทางบ้านนะครับ พี่บางอยากจะฝากอะไรให้กับคนดูทางบ้านมั้งครับ
อ๋อก็อยากให้มาลองมาลองมาลองรับประทานดูครับว่าสังขยาแท้เป็นไงเพราะว่า ผมก็ ออกไป ช่องเก้าผมออกไปแล้วนะแล้วก็ เอส เอส ช่องสามของรายการถึงผู้หญิงก็ก็ออกมีแล้วก็ผมก็ออกงานอีเวนต์ด้วยพวกดาราพวกส่งตามโรงพยาบาล สามโรงพยาบาลด้วยครับให้คนไข้กิน
ครับ
ก็อยากให้มาลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ
แล้วแล้วพี่น้องจะไปอุดหนุนได้ที่ไหนครับต้องช่วยบอกตำแหน่งของร้านหน่อยครับ
เพราะอ่อนนุชเจ็ดสิบครับถ้าถามว่าสังขยาฮับซอก
อ๋อออนเจเซนะครับ
เขารู้ครับเขารู้กันกันหมดแล้วครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับบังครับยาซากัลลอฮุค็อยรอนครับ
ครับ สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
ครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของผู้ประกอบการนะครับที่ใส่ใจนะครับในการเลือกสรรวัตถุดิบที่ต้องฮาลาลนะครับแล้วก็ใส่ใจในกระบวนการทำนะครับ
ครับ
ก็คือต้องสะอาดนะครับและ
ก็คือสองอย่าง
เป็นหลักนะครับ
ต้องฮาลาลแล้วก็ต้องสะอาดด้วยครับ
นะครับ ถึงที่มาพูดถึงรสชาติ
ครับก็คือฮาลาลกับสะอาดเนี่ยมันดึงดูด
นะครับ
อ่า ผู้ ผู้ลูกค้า ทุก ทุกศาสนาเลย
ครับ
มุสลิมเนี่ยต้องฮาลาลด้วย ยิ่งสะอาดนี่ก็ถูกหลักการต่างศาสนิกเนี่ยเขาอาจจะไม่มองเรื่องฮาลาลแต่เขามองเรื่องสะอาด
ครับ ครับ
อ่า สะอาด คนขาย คนขายแต่งตัวสะอาด ร้านดูสะอาด
ครับ
เขาก็เข้ามารับประทานแล้วก็ มาบ่อยๆนะครับ
คือคือสะอาดเนี่ยนอกเหนือจากหน้าบ้านก็คือร้านเนี่ยการแต่งกายเนี่ยสะอาดแล้วนะครับ หลังบ้านก็คือการทำเนี่ยก็ต้องสะอาดด้วย
การล้างการอุปกรณ์ต่างๆ เรื่องของส่วนผสมเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็คือความสะอาดนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่น้องต่างศาสนิกสะท้อนมานะครับ เขา เขามักจะตั้งคำถามนะครับ เพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยที่ ที่ผมได้ ได้รู้จักเนี่ยเขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเนี่ยร้านของมุสลิมเนี่ยถึงไม่ค่อยสะอาด
อืม
อืม อันนี้เป็นโจทย์ที่เราต้อง ต้อง ต้องคิดกันนะครับว่าเขา เขาต่างศาสนิกเนี่ยเขาอาจจะเห็นร้านทั่วๆไปเนี่ยตามห้างร้านหรือตามอะไรที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยสะอาดกว่าร้านที่เป็นมุสลิม อันนี้เป็นคำถามที่ ที่ถ้า ถ้าจริงเช่นนั้นนะครับ ในสำหรับพี่น้องบางท่านที่เห็นจริงเช่นนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับปรุง แต่ แต่เป็นไปได้ว่าจากนี้ไปมันอาจจะเปลี่ยนไปหลายอะไรหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะครับ จริงๆสิ่งที่เราเรื่องหลายๆร้านเนี่ยอาจจะฮาลาลอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่เรื่องความสะอาดนี้อาจจะต้องปรับปรุง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามาทบทวน
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสัมภาษณ์บาง
ครับ
อาบิดีนก็เพราะบางอาบิดีนเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าเป็น เป็นคนธรรมดาที่ขายของ แต่เขามีมุมคิดเรื่องของการบริจาค
ครับ ครับ
อ่าบริจาค ยี่สิบ บาทก็ได้ ไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แต่บริจาคทุกวันเป็นความดีที่ทำทุกวันทำเล็กๆน้อยๆนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของเน้นเรื่องฮาลาล
ครับ
อ่าส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆนะครับ แล้วก็ปรุงเองนะครับ เน้นความเป็นต้นฉบับนะครับ สุดท้ายก็เรื่องของความสะอาด อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่ได้นะครับ ส่วนพี่น้องจะไปลองอ่าจะไป ทำความรู้จักหรือว่าจะไป ลองชิมร้านของบางอาบิดีนก็อ่อนนุชเจ็ดสิบนะครับ อันนี้ก็เป็น ในมุมของฮิมายะภาคสนามนะครับ ที่เราพยายามที่จะนำเสนอ มุมมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคอาหารฮาลาลเนี่ยจากคนตัวเล็กๆในสังคม
ครับ
บางทีก็เป็นนักศึกษา บางทีก็เป็น ผู้บริโภคธรรมดาเนี่ยหรือเป็นคนขายของในมุมเล็กๆ มุมหนึ่งของของสังคมนะครับ ที่สามารถที่จะขับเคลื่อนสังคมด้วยเรื่องของฮาลาลได้
ครับ
นะครับ นอกจากเลือกทานอาหารฮาลาลแล้วยังขายของที่เลือกให้มันฮาลาลด้วยนะครับ อันนี้คือบังอาบิดีนนะครับ ผู้ผู้ขายขนมปังสังขยานะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของทิ้งท้ายนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่ เราใกล้จะหมดเวลานะครับ ก็มีพี่น้องที่ถามมานะครับ ในเรื่องของส่วนผสมเบเกอรี่นะครับ ก็ เรื่องของส่วนผสมเบเกอรี่เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับที่ที่ใส่นะครับ ที่เขาเรียกกันว่าสารเสริมประสิทธิภาพในเบเกอรี่นะครับ ก็คือ เสริมชื่อมันก็บอกแล้ว เสริมประสิทธิภาพเนี่ยทำให้มันเนื้อเนียนนุ่มทำให้ ทำให้ ปริมาตรฟูขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ที่ใช้กันอยู่เนี่ยมี สอง ตัวนะครับ ก็คือมี อี ซี ยี่สิบห้า เค กับ เอส พี หรือที่เรียกกันว่า โอ วาเลต เนี่ยนะครับ ก็ อี ซี ยี่สิบห้า เค เนี่ยนะครับ ก็เป็นสารที่ใช้ในเค้กนะครับ มีไขมันเป็นส่วนผสมหลัก นี่ไขมัน
ครับ
ไขมันนี่คือไขมันอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าไม่มีฮาลาลนะครับ เป็นครีมข้นมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับทำเค้กเนยหรือชิฟฟ่อนนะครับ ก็ ทำช่วยทำให้ผสมได้ง่ายนะครับ ผสมเค้กได้ง่าย แล้วก็ทำให้ปริมาตรของเค้กใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เนื้อเนื้อเค้กละเอียดนุ่มนะครับ อันนี้คือ อี ซี ยี่สิบห้า เค นะครับ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพตัวหนึ่งนะครับทำจากไขมันนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ เอส พี กับ โอ วาเลต นะครับ ที่พี่น้องถามมาโทรถามมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ก่อนๆมานะครับ ก็บอกว่าเป็นสารที่ใช้ทำเค้กที่มีไข่เป็นส่วนผสมหลักนะครับ แล้วก็เป็นครีมใสสีน้ำตาลอ่อนมีกลิ่นหอมนะครับทำเค้กไข่ทำซาลาเปาอาทิตย์ที่แล้วพี่น้องถามเรื่องซาลาเปานะครับ ก็ อี ซี ยี่สิบห้า เค เอส พี แล้วก็ โอ วาเลต เนี่ย สารที่โดยรวมเป็นหมวดสารเสริมประสิทธิภาพในเบเกอรี่เนี่ยมีที่รับรองฮาลาลเนี่ยก็คือ ที่ได้รับรองฮาลาลนี่คือผลิตภัณฑ์ของบริษัท Caltex นะครับ ยี่ห้อนะครับ เอส พี Gold นะครับ พี่น้องจำไว้นะครับ เอส พี Gold นะครับ แล้วก็ โอ วี Tech นะครับ แล้วก็ Imperial นะครับ ทีมงานช่วยขึ้นภาพ สารเสริมประสิทธิภาพเบเกอรี่ด้วยนะครับ ทวนอีกทีนึงนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้ฮาลาลนะครับ ก็คือ เอส พี Gold นะครับ โอ วี Tech นะครับ แล้วก็ Imperial นะครับ บาง บางเอ่อ บางกระปุกเนี่ย ที่เราบอกเนี่ย มีฮาลาลก็จริง แต่หมายถึงว่า เวลาเขานำเข้ามาจากมาเลเซียเนี่ย มันกระปุกมันมันเป็น บรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ มีฮาลาลที่บรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ แต่เวลา แบ่งมาขายในบ้านเราเนี่ยกระปุกเล็กๆอันนี้ไม่มีฮาลาลแต่หมายถึงว่าต้นทางมันฮาลาลนะครับพี่น้องอาจจะงงว่าทำไมบางอันเนี่ยที่ที่ในฮิมายะเนี่ยได้ได้แจ้งไว้ว่ามีฮาลาลเนี่ยหาตราฮาลาลไม่เจอนะครับอันนี้ก็ก็แจ้งไว้นิดนึงนะครับในส่วนของพี่น้องที่อยากจะได้รายชื่ออีกทีหรือพี่น้องจำไม่ได้เนี่ยพี่น้องเข้าไปที่
ครับ ครับ ครับ
Facebook นะครับฮาลาลคลับนะครับก็จะมีรูปภาพและมีข้อมูลประกอบอย่างละเอียดนะครับในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพเบเกอรี่นะครับก็พี่น้องมุสลิมเนี่ยทำกันเยอะมากเลยทั่วประเทศนะครับแล้วก็พี่น้องบางท่านอาจจะลำบากว่าอยู่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็จะหาซื้อที่ไหนนะครับก็มีสามารถที่จะไปโพสต์สอบถามแลกเปลี่ยนได้กับทางหน้า
ครับ
Facebook ฮาลาลคลับนะครับหรือสามารถที่จะโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างจอนะครับในช่วงออกรายการนะครับได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพนะครับก็มีหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเพิ่งรู้นะครับแล้วก็ได้พยายามปรับเปลี่ยนส่วนผสมให้ฮาลาลมากขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องระวังนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าพี่น้องอยากจะทราบนะครับ อ่า อ่า ในเรื่องของอาหารตัวไหน
ครับ
นะครับ ว่ามันฮาลาลฮาลอยังไงก็โพสต์ไปที่ Facebook ได้นะครับ ฮาลาลคลับ
หรือโทรมาถามก็ได้นะครับที่ที่ตัววิ่งข้างล่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยพี่น้องถามชื่อทางเทคนิคมา
นะครับ ครับ
เราอาจจะตอบได้ตอบไม่ได้ทันที
คือเป็นเป็น เป็นการถามชื่อทางการค้าด้วย
อ่าเช่นอันนี้ใช้ได้ไหม
ครับ
เราจะต้องกลับไปค้นดูก่อนนะครับหรืออาจจะไปถามทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเบเกอรี่เนี่ยว่า
ครับ ครับ
มันใช้ได้หรือเปล่านะครับก็
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมี มี มีอีกหลายชีวิตนะครับ ที่ทำข้อมูลสนับสนุนให้กับทางรายการอยู่นะครับ
ครับ
ก็นะครับ ถ้าอันไหนที่อยากทราบอยากรู้เนี่ย ถาม ถามเข้ามาแล้วก็
ก็ฝากมาทางเรานะครับเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้ทีมงานต่อไปนะครับ
ใช่ แล้วก็เราจะพยายามที่จะหาข้อมูลเนี่ยที่ ที่จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับ พี่น้องมุสลิมนะครับ ที่มีความตระหนักเรื่องของการบริโภคอาหารฮาลาลนะครับ
ครับ หรือถ้าพี่น้องมีความเชี่ยวชาญหรือพี่น้องมีข้อมูลว่าอ่าอันนี้มันมีฮาลาลแล้วมันวางแผงจำหน่ายตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยพี่น้องก็แจ้งเรามาได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนกลุ่มเล็กๆถ้าพี่น้องมีความรู้เรื่องเบเกอรี่หรือเรื่องส่วนส่วนผสมต่างๆหรือว่ารู้ว่าแหล่งผลิตอะไรต่างๆที่ที่สะดวกพี่น้องท่านอื่นๆเนี่ยพี่น้องก็มาแบ่งปันกับเราได้นะครับเพื่อที่จะให้ทางเลือกที่ฮาลาลเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ
ครับ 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 พี่น้องนะครับที่มีความ เอ่อ เชี่ยวชาญในอาหารเฉพาะด้านนะครับ ที่อาจจะเป็น เอ่อ ครับผม มีสายสด มีสายสดครับ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับ
ครับ จากไหนครับ
ค่ะ อยากถามว่าไข่มุกอะค่ะกินได้ไหมคะ
ไข่มุก
ไข่มุกที่
ค่ะ
ที่ใส่ในชาเขียวใช่ไหมครับ
ที่ใส่ในชาโกโก้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับผม
ครับครับ
หลักๆมันก็ทำมาจากตัว มีคำถามอื่นไหมครับ
อ่ามีคำถามอื่นไหมครับ
คะ
มีคำถามอื่นอีกไหมครับเดี๋ยวจะตอบให้ในรายการครับ ไข่เรื่องไข่มุกอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ครับครับ
มีเรื่องไข่มุกอย่างเดียวค่ะ
ครับครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะ
ครับหลักๆก็ทำมาจากแป้ง
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อถ้าพี่น้องนะครับที่เราเป็นคนซื้อเราเราไม่รู้หรอกว่าคนขายเนี่ยเขาเขาใช้ ซื้อมาจากไหนใช่ไหมครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือมันทำจากแป้งนะครับ
ใช่ครับ
ที่น่าเป็นห่วงสำหรับชาไข่มุกเนี่ย น่าจะเป็นเยลลี่ที่เอาไว้โรยโรยข้างบนมากกว่านะครับอันนี้คือ
ครับ
คือก็ต้องถามเขาว่าเขาเอาเยลลี่มันจะมีแบบโรยโรยเยลลี่เวลามันมีหลากหลายนะครับก็
ครับ คือสรุปไข่มุกก็คือเสี่ยงเสี่ยงต่อฮาลาลมาน้อย
นะครับก็ส่วนใหญ่เป็น
เสี่ยงเป็นครับ
ทำมาจากแป้งทั่วๆไปนะครับ
ครับใช่ครับก็ก็น่าจะทานได้คิดว่าน่าจะเป็นอย่างอินชาอัลเลาะห์นะครับ
ครับครับ
ครับผม
ก็ เมื่อกี้นะครับก่อนก่อนที่เราจะจะจะจากลาพี่น้องไปเนี่ย มีมีกิจกรรมที่เราจัดทำอยู่นะครับของ White Channel นะครับก็คืองานรักนบีนะครับรักนบีปฏิบัติตามนบีนะครับที่นราธิวาสนะครับตอนนี้ก็งานพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยหรือใกล้เคียงสงขลาเนี่ยนะครับภาคใต้เนี่ยพี่น้องสามารถที่จะเดินทางไปร่วมงานได้นะครับวันนี้นะครับถึงกลางคืนถึงช่วงดึกนะครับที่มัสยิดอิสลามนะครับจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับพี่น้องก็จะได้ไปพบกับทีมงาน White Channel นะครับแล้วก็ได้ไปมีส่วนร่วมในการสนับสนุนนะครับสื่อสีขาวนะครับที่เรียกร้องสู่ความดีนะครับก็ช่วยให้เราได้ดำเนินต่อไปนะครับบนหนทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ คุณมาลิกมีอะไรจะทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็นะครับสุดท้ายให้ที่สุดนะครับในทุกวันท้ายเวลาเนี่ยก่อนจบรายการเนี่ยนะครับเราเองก็จะมาสรุปนะครับว่าที่ผ่านมาทั้งทั้งรายการทั้งชั่วโมงเนี่ยคุยเรื่องบ้างนะครับก็จะเห็นตั้งแต่ในเรื่องของตัวซอสเทริยากินะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของเอ่อ การพิจารณาเลือกตาฮาลาลนะครับของตัวคนอนะครับในเรื่องของ
ของตัวผงปรุงรสครับ
ของปรุงรสนะครับของปรุงรสแล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องของการเชื่อสัตว์นะครับในประเทศเดนมาร์กกระทั่งมาจบที่ผู้ประกอบการนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเป้าหมายเดียวเองของรายการนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านะครับอยากจะให้ผู้บริโภคมุสลิมเนี่ยนะครับได้นะครับได้มีความตระหนักตระหนักนะครับมีความ มีความคิดอยู่ภายในใจนะครับมีความมีความเขาเรียกว่ามีความเป็น คิดก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราบริโภคเนี่ยนะครับนะครับต้องต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลนะครับเน้นย้ำต้องต้องฮาลาลนะครับไม่ใช่ควรจะนะครับก็อะไรจากดูจากอะไรก็
ครับ ครับ
วัตถุดิบต่างๆที่ใช้นะครับการบริโภคเนี่ยนะครับ ให้ดูตาฮาลาลก่อน
ครับ
นะครับเราเองเนี่ยไม่มีเครื่องมืออย่างอื่นนะครับในตอนนี้เนี่ยเราไม่มีเครื่องมืออย่างอื่นที่จะไปตรวจสอบแทนผู้ผลิตได้นะครับเครื่องมือที่เราสามารถที่จะดูได้เครื่องมือก็คือตัวช่วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือโลโก้ฮาลาลนั่นเอง
ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้
นะครับที่เราทำได้ตอนนี้นะครับสุดความสามารถของเราเองนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของสินค้าบางรายการเนี่ยนะครับก็เป็นสินค้าที่ฮาลาลในตัวมันเองนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องดูเช่นอะไรบ้างครับพี่
ครับ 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 เช่นของที่ทำจากธรรมชาติอย่างนี้นะครับ
ข้าวสาร
อะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำตาลเป็นต้นนะครับแล้วก็ถ้าดีนะครับก็คือในส่วนของความรู้ที่เราให้มาในวันนี้เนี่ย ก็ดีกว่าคือบอกต่อคนอื่นนะครับ
ครับ
ให้ให้ให้ความรู้ได้มันได้มันขยายเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับ
สุดท้ายนะครับก็เราพบกับพี่น้องนะครับได้ทาง เราจะสามารถที่จะมาพบกับพี่น้องได้ทางจอทีวี White Channel ได้ก็ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายโมงสิบห้านะครับก็อยากจะให้ความรู้เนี่ยไม่ได้เป็นความบันเทิงที่ดูแล้วก็หวือหวานแล้วก็จบกันไปนะครับอยากจะให้เป็นข้อมูลนะครับอะไรที่ขาดตกบกพร่องพี่น้องก็สามารถที่จะแนะนำเราได้นะครับแล้วก็เราพยายามที่จะปรับปรุงอย่างสุดความสามารถนะครับก็ อยากให้พี่น้องเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยสักเรื่องสองเรื่องเนี่ยไปบอกต่อนะครับไปรณรงค์นะครับเรื่องผงปรุงรสเรื่องข่าวต่างๆนะครับเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อสังคมเราจะได้ดีขึ้นนะครับเราจะได้พบกับปัญหาที่น้อยลงเรื่อยๆสักวันหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์เนี่ยปัญหามันจะหมดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมานิสตอเล็บแล้วก็คุณมาลิกศรีวัญยศนะครับต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัลลอฮิบะเราะกาตุฮ์
ฮาลาลโดยฮิมายะฮฺ
وارتضيناها شعار للحياة.